ใครเห็นพื้นที่ตรงนี้แถวนาคนิวาสบ้าง ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะสร้างบ้านที่ไหนได้กลายเป็นร้านคีบตุ๊กตาที่ใหญ่มาก มีให้เราคีบแบบจุใจทั้งตุ๊กตากล่องสุ่มแล้วก็ขนมเลย และในวันนี้เนี่ยแอดจะมาคีบตุ๊กตาในงบ 200 บาท ทุกคนคิดว่าจะได้กี่ตัวคอมเมนต์กันมาเลย เรื่องของเรื่องคือแอดเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาไปประดับหัวนอนแบบน่ารักน่ารัก ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเหมาะมาก แต่คือคีบยังไงน้องเขาก็ไม่อยากกลับบ้านกับเรา ไม่ว่าจะเป็นน้องคนนี้ น้องคนนี้หรือน้องคนนี้ แต่ตู้คือสะบัดแรงเกินคุณนะคือคีบจนท้ออะเลยแอบลองเปลี่ยนมาคีบของกินแทน ยังไงก็ไม่รอด คือมันยากมากจริงๆทุกคน แล้ว 200 ของเราก็ใกล้หมดจนมาถึงน้องหมีเนยตู้นี้ แต่พอคีบๆไปทุกคนมันมีแวว มันแบบใกล้และใกล้ได้และ และในที่สุด
ยังยัง
คือเทคนิคนิดนึงบวกกับความฟลุกๆของเราเนี่ย ก็เลยได้น้องเขากลับบ้าน ใครอยากมาคีบสนุกๆเนี่ยก็มากันได้เลยที่ร้าน Lucky Star แถวนาคนิวาสนะ